ตัวผมเองได้มีโอกาสซื้อเลนส์มือ สอง เป็น samyang ยี่สิบสี่ เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้มานะฮะ ที่ราคาค่อนข้างถูก แต่ว่าตัวเฟิร์มแวร์ที่เขาติดมากับเลนส์เนี่ยมันเป็นเฟิร์มแวร์ที่ค่อนข้างเก่านะครับ เวลาถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเสียงโฟกัสกึดๆกาดๆอยู่นิดนึงนะครับ ซึ่งลองเข้าไปเช็คดูในเว็บของ samyang แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเออมันมีอัปเดตของเลนส์ด้วยนะ แต่การที่เราจะอัปเดตเลนส์ของ samyang นะครับรุ่นที่มันเป็น เอ เอฟ นะแล้วก็เหมือนจะมีปรับค่าต่างๆ ยิบย่อยมากมายเนี่ยมันจะต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งก็คือตัว lens station ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวเลนส์ samyang เนี่ยมันไม่ได้ใส่ช่อง ยู เอส บี เสียบมาให้เราอัปเดตโดยตรง ก็เลยลองสั่งเป็น lens station ตัวนี้มา เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้กันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมพองธันรัตน์พงษ์คณะเจริญกับ Creathai Channel คู่ใจ creator อย่างท่านนะฮะ ถ้าท่านเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอ อุปกรณ์การถ่ายวิดีโอแล้วแล้วก็กด subscribe Channel ของเราเอาไว้ได้เลยนะครับ Lens Station ตัวนี้นะมันก็มีขายที่ Shopee ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงเป็นลิงก์เอาไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะ แล้วก็ถ้าสั่งจากนอกเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทพวกนี้นะครับ แล้วก็นิดนึงสำหรับท่านที่ซื้อเลนส์มาแล้วมีประกันเป็นประกันศูนย์นะสามารถส่งให้ทางศูนย์ของ samyang ที่ประเทศไทยเนี่ยอัปเดตให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขี้เกียจส่งไปส่งมาก็ลองสั่งตัวนี้มาใช้กันได้นะฮะขั้นแรกเรามาแกะกล่องดูภายในว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะก็เปิดออกมาเออตอนสั่งซื้อเนี่ยอย่าลืมดูนะครับ มันมีหลายเวอร์ชันนะ ถ้าเกิดเราใช้เลนส์ที่เป็น Sony ก็ต้องเป็น Sony E นะครับ ถ้าเกิดเป็น Nikon Canon อะไรก็ดูรุ่นให้มันตรงนะ ในการอัปเดตเนี่ยจะใช้ข้ามรุ่นไม่ได้ เปิดกล่องออกมาก็จะมีเป็น เจ้าตัว Lens Station ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาก็จะมี สาย ยู เอส บี มาให้นะครับ สาย ยู เอส บี เนี่ยก็จะเป็น Micro ยู เอส บี ธรรมดานะ เราไม่ต้องใช้ที่เขาแถมมาก็ได้ นะฮะ ถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วนะครับ ถัดมามาดูที่ตัว Product นะฮะ ก็จะมีเป็นฝาปิดหน้านะครับ เหมือนฝา body นะมาให้ แล้วก็จะเป็นเมาส์ละ สามารถเอาเลนส์ใส่ไปได้เลยนะ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ทั้งอันเลยยกเว้นตัวเมาส์ตรงนี้นะครับ เป็นโลหะ น่าจะเป็นแมกนีเซียมนะ เพราะค่อนข้างเบาหวิวเลย ก็ที่ด้านข้างจะมีช่องที่เราเอาไว้กดเพื่อเอาเลนส์เข้าเอาเลนส์ออกนั่นเอง ในการใช้งานนะครับ เราก็เอาเลนส์ samyang ของเราเนี่ยเมาส์เข้าไป แล้วก็เสียบสาย Micro ยู เอส บี นะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ขออนุญาตตัดไปที่หน้าจอ พี ซี นะฮะ มาดูในด้านของ พี ซี นะครับผมเรามาที่หน้าดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ก็สามารถจะ search เฟิร์มแวร์ของเลนส์ samyang ที่เราจะดาวน์โหลดได้เลยในส่วนของที่ผมจะดาวน์โหลดอันนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เอฟ สองจุดแปด ของ Sony นะ เราก็มาดาวน์โหลด Lens Manager กันก่อนนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเอาไว้ อัปเดตเลนส์เราเลือกภาษาแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มีทั้งเวอร์ชัน Windows แล้วก็ Mac เสร็จแล้วเราก็ทำการ install โปรแกรม หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ถัดไปเราดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ของเลนส์นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเชื่อมต่อตัว lens station เข้ากับสาย Micro ยู เอส บี นะ ใช้สายอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวหน้าโปรแกรมให้กด Lens Con นะครับ เขาก็จะขึ้นรายละเอียดมาให้อย่างนี้เลย เขาก็จะถามว่าเราจะอัปเดตเลยไหมนะครับ เราลองกด yes แล้วก็จะมีข้อควรระวังพวกนี้กดโอเคปุ๊บ ก็คือว่าตัวนี้เราไม่ต้องโหลดเฟิร์มแวร์ไฟล์ก็ได้นะครับ สรุปเนี่ยตัวโปรแกรม Samyang Manager เนี่ยมันจะทำการดาวน์โหลดแล้วก็อัปเดตโดยอัตโนมัติ one step เลยเนี่ยผมกดปุ๊บก็ทำการรอเขาอัปเดต เสร็จเรียบร้อยนะครับ เวอร์ชันก็จะอัพเป็นเวอร์ชันหก แล้วการตั้งค่าต่างๆก็ลองดูได้นะครับ อย่างตัวนี้สามารถตั้งตัว Manual Focus Sensitive ได้ พอเราตั้งค่าปุ๊บ เราก็กด Save Lens Station ตัวนี้ก็จะเป็นข้อเสียของเลนส์ Samyang เลยที่มันไม่มีพอร์ตมาให้เราอัปเดต แล้วก็อัปเดตกับตัวกล้องไม่ได้นะครับ แต่เทียบกับราคาแล้วจะลองไปดูพวกที่เขาให้เช่าอัปเดตก็มีนะครับ หรือว่าถ้ามีเลนส์ Samyang หลายๆตัวเนี่ยเออจะซื้อมาเอาไว้อัปเดตก็สะดวกดีนะครับเจ้า lens station ตัวนี้ถ้าใครใช้งานแล้วติดปัญหาตรงไหนก็พูดคุยกันได้ที่ section comment ที่ด้านล่าง แล้วก็พวกลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆ มีอยู่ใน description เช่นกันนะครับ คลิปนี้ผมผ่องธนวัฒน์พงษ์คณะเจริญกับ Creathai Channel คู่ใจครีเอเตอร์ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ